โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพามาลุยที่เกม วัวนั่นเองนะครับผมด้วยงบ พันสี่ร้อย นะผู้ชมนะวันนี้ผมเอามาเยอะนะ ซึ่งวันนี้ผมกะจะเล่นไม่ต่ำ bet สามสิบนะผู้ชมนะคือสามสิบเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคสำหรับทุกคนแล้วแหละเพราะว่าหลักๆเราจะอยู่กันแค่ bet สิบ bet ห้า ประมาณนี้นะผู้ชมนะไม่เยอะเกินไปนะครับสำหรับเกมช่องของอาต๋องนั่นเองนะผู้ชมนะ ก็ขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ คลิปล่าสุดเนี่ยเราทำเป็นพวกอ่าเกมตามหาอ่าปฏิบัติการตามหาแม่มังกรทองนั่นเองนะผู้ชมนะซึ่งสองคลิปผมทำแล้วหาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนคือไม่ออกมาเลยนะทุกคนนะคือไม่โผล่เลยเอาดีกว่าแม่มังกรทองอะแต่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยกันที่ อ่าวัวก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะเดี๋ยวสักวันผมต้องทำให้เห็นแหละว่าแม่มังกรทองมันออกมายังไงนั่นเองนะทุกคนนะไปเริ่มกันเลย เอาสักเบ็ดสามสิบแล้วกันนะ ผม วันนี้ค่อนข้างที่จะมีฐานะโอเคนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับทุกคน ช่วงนี้ อืม อย่ารีบ มาไหม มาตั้งแต่หมายแรกเลยมาโอเคถือว่าเป็นเลยอ่าเลิกดีนั่นเองนะผู้ชมนะ มาตั้งแต่หมายแรก อุ้ยไอตัวนี้ก็แพงเป็นอันดับสองหรือสามเลยผมไม่แน่ใจแต่ที่สุดคือผมอยากได้เป็นในตัวทองเว้ย ตัวนี้ไม่เอาอ่ะ อย่าเลย เออ โอ้ ขอคูณสิบอ่ะถ้ามาต้องคูณสิบอ่ะโอเคหกพันมาดีมา โอ้คูณสิบ ไปสิไปสิรออะไรล่ะฮะ หกพันไปดี <laughs> โอ้ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ ใช้ได้เลย โอ้ไม้แรก ไม้แรกคือได้เรื่องอ่ะทุกคนไม่ใช่ไม้เออคือโดดไม้แรกคือได้เรื่องเลย ต่ออีกลูกอีกทีไหมติดติดกันเลย อีกทีไหมติดติดกันเลย โอ้ไม่มาว่ะมัน <laughs> โอ้นึกว่าจะมา โอ้ เสียดายช็อตเนี้ย คือจริงๆมันต้องมาแล้วเดี๋ยวโดดไปดิโอ้โหสามรอบละ จะมาแค่รอบเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย คือรอบเดียวผมคุ้มเลยนะ ถ้ามาอีกไม้หนึ่งนี่ถ้าคูณสิบให้ผมได้ผมก็ดีใจนะทุกคนนะ โดดไหม เอาละไม้นี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายเลยแหละถ้าได้นะ คูณสิบนะ ถ้าได้คูณสิบผมหยุดเลย คูณสิบผมหยุดเลย ส้มก็ได้อะไรก็ได้ คือตอนนี้ผมได้กำไรเยอะแล้วทุกคน ห้าพันกว่าแล้ว เอาดิลูก เอาดิ คูณสิบตัวนี้ก็เอา ตัวนี้แพง คูณสิบคูณมาดิ หกพันมาน่ะ เอาดิ เอาดิ โดดสองรอบคือรู้เรื่องนะ โดดสองรอบคือรู้เรื่อง สองรอบรอบไปหมื่นกว่า เบ็ดสามสิบ เบ็ดสามสิบ สองรอบคือรู้เรื่องฮะ พอจบคลิปผมไม่ดันต่อแล้ว อืม หยุดเลยจบคลิป โอ้โห สำหรับคลิปนี้ที่ผมถือว่าโอเคเลยระดับหนึ่งนะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มเปลี่ยนค่ายแล้ว ผมจะไปที่ค่าย พี พี นะผู้ชมนะ คลิปต่อไปนั่นเองนะผู้ชมนะ ก็โอเคครับ เพราะว่า พี จี นี้ผมทำมาเยอะแล้ว จะไป พี พี แล้วมั่งนะทุกคนนะ ก็โอเค ย้ำนะครับว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและอีหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ